สวัสดีครับ พรุ่งนี้วันเสาร์นะครับ มีนัดไปตีชะโด คัน 1 2 3 4 ท่อนนะครับ คัน 4 ท่อน อาจจะใช้ code name ว่าเรียวโกเฮอริเคน X Street นะครับ เร็วๆนี้ ตอนนี้ขอเช็ครูปแบบคันดีไซน์คันใหม่นะ 4 ท่อนเรียวโก ตัวนี้อลังช้างน่าใช้ แล้วก็รอกตัวใหม่นะครับกำลังเอาไป test อยู่ พรุ่งนี้ไปตีก็รอบหนึ่ง แล้วก็พิเศษสุดนะครับ เร็วๆนี้ นี่ อันนี้กองเรียวโกะ มาดูที่ว่า ใส่อะไรได้บ้าง ใส่อะไรได้บ้าง เดี๋ยว ใบนี้แน่นตึบ บอสจะว่าไหมเนี่ย เหยียบโชว์เนี่ย ผมไม่ว่าเนาะ บอสตัวหนักกว่านี้เยอะ นี่ฝานะครับ นี่ความพิเศษของมัน ความแข็งแรง มีถาด มีกระเป๋ากล้อง gopro อะไรเนี่ย 5D 7D ไม่ใช่ 5D มีเสื้อกันฝน มีเหยื่อ แล้วก็เหยื่อ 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 มีเหยื่อนะ อันนี้ขาดไม่ได้ พรุ่งนี้เผื่อปลาช่อน ครีม รอกสแปร์หมุนขวา อีกหนึ่งตัว นี่ตัวนี้ไม่รู้ชื่ออะไร อาจจะใช้ชื่อ code name Quattro ก็ได้ เหนื่อย พรุ่งนี้เจอกันไม่ต้องขนเรืออีกแล้ว